นะให้ป๊าป๊าพูด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไร
วันนี้วันคริสต์มาสนะครับ
กว่าแม่ทรายจะตัดคลิปก็คงจะหลังวันคริสต์มาสนะคะ
วันนี้จะทำอาหารคริสต์มาสนะครับ
นี้จะทำกี่เมนูป๊าป๊า
1 2 3 4 5 6 7
เฮ้ยเยอะไป <laughs> ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
สี่สี่ห้าอย่างนะครับ
4 อย่าง
สี่อย่าง
4 อย่างพอ5 อย่างเดี๋ยวกินไม่หมด แต่ว่าเราจะไม่บอกว่าทำอะไรบ้างนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าวันนี้บ้านแม่ทรายทำอะไรเลี้ยงครอบครัวป๊าป๊านะคะ ให้ป๊าป๊าเป็นผู้ช่วยป๊าป๊าใส่แมสเพราะว่าเป็นภูมิแพ้นะคะ จะจามตลอดเวลาก็เลยต้องใส่แมสนะคะ ทีนี้เรามาทำอย่างแรกกันก่อน
หยด
<laughs> หยดหยดอะไรหยดป๊าป๊า
น้ำลาย
น้ำลาย
น้ำมือน้ำมือ
ไหลจามตลอดเวลา ทีนี้เราก็จะมาทำอย่างแรกกันเลยนะคะ เตรียมไว้หมดแล้วนะคะแม่ทรายเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เพราะว่ามันมาเตรียมตอนเช้ามันไม่ทันนะคะ นัดเขาไว้บ่ายโมงตอนนี้อีกเวลา2 ชั่วโมงไม่รู้จะทันไหมคะเมนูแรกที่เราจะทำก็คือเป็น beef pie นะคะ เป็นพายเนื้อ เป็นเนื้อบดนะคะ เมื่อวานไป Costco ที่กุมหมานะคะ ไกลจากบ้านประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ กะจะไปทำอย่างอื่นด้วยก็คือไปกินสตรอเบอรี่ แต่ว่าสวนสตรอเบอรี่เขายังไม่เปิดให้กินบุฟเฟ่นะคะ แล้วก็เลยไปซื้อของมาสารพัดเลยนะคะ เป็นไซส์ตระกูล <laughs> ไม่ใช่ไซส์ครอบครัว เนี่ยแม่ทรายก็เลยซื้อมามันเยอะมาก เดี๋ยวต้องแบ่งไว้ใส่ freezer นะคะ ไปทำอย่างอื่น ป๊าป๊าใส่ olive oil ลงไป เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไป ใส่กระเทียมสับ หอมแล้ว
ครับ
แป๊บหนึ่ง หอมแล้ว เอาแล้วทีนี้ เดี๋ยวกัน ใส่อันนี้ หอมใหญ่ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ แล้วก็แครอทสับนะคะ ไม่มีป๊าป๊าช่วยนี่มือ พันกันแน่เลย แล้วก็ก้าน celery สับนะคะ นี่ก็จะใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือ ป๊าป๊าใส่นั้นดีกว่า สมุนไพรนั้นอะ
Crazy salt.
Crazy salt มันก็จะมีสมุนไพรไงหลายๆอย่างอยู่ในนี้นะ โอเค เป็นพริกไทยดำบดใส่ลงไปนิดนึงเพื่อความหอม ผัดให้มันนิ่มนิดนึงป๊าป๊า หอมแล้วก็ใส่เนื้อบดลงไป เดี๋ยวมันเนื้อมันก็จะหดลงไงป๊าป๊า เปลี่ยนกระทะเพื่อความรวดเร็วเอาป๊าป๊าร่วง เพราะว่า กระทะอันนี้มันจะร้อนเร็วนะคะ มันจะแรงกว่า ใช้เตาไฟฟ้ามันไม่ค่อยทันใจ
จะใส่ demi-glace ลงไปนะครับ
ใส่ไปเลยค่ะ ใส่อันนี้ก็คือจบเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นสูตรสำเร็จในความอร่อย
ไม่ต้องใส่นม มีโตซอส
ใส่ซาโต้ไปนิดนึงตัดความเค็ม ใส่คอนโซเม่ลงไปนิดนึงนะคะ
เป็น meat sauce
นั่น
น่ากินน่า
ทีนี้ก็ใส่พาสลีย์
หนึ่งอย่างนะครับ
จริงๆพาสลีย์ก็อยากใส่เยอะกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้พาสลีย์ซูเปอร์ขายดีมากนะคะ แม่ทรายไปหา3ซูเปอร์เราไม่มีขาย น่าจะคนเขาใช้กันนะ โคเลโคเล ปิดไฟ ป๊าป๊าชิมไหม ชิมนิดนึงไหม
มันเป็นอะไรนะ meat sauce
ใช่ มันเป็น meat sauce ก็ได้ แต่ว่ามันเป็น demi-glace sauce ทีนี้ขั้นตอนนี้ก็คือชิมนะคะ ว่าพอใจรสชาติหรือยัง อร่อยแล้ว
โอ้โห
อร่อย
เยอะๆ
ทีนี้เราก็จะมาทำแป้งพายกันนะคะ แม่ทรายใช้แป้งพายสำเร็จรูปนะคะ เราก็จะเอามารีดก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งพายมันหนา รีดแป้งพายให้บางนิดนึงนะคะ อันนี้เราข้าวใส่นะคะ เอาข้าวใส่เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่พองขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็เอาเข้าเตาอบนะคะ อบประมาณ 10 นาทีนะคะ แป้งพายเราสุกเรียบร้อยแล้วทีนี้ จริงๆเราใส่พายไปเลยแล้วก็อบทีเดียวก็ได้นะคะ แต่ว่า แม่ทรายชอบให้พายมันมีความกรอบนิดๆนะ ก็เลยเอาไปอบก่อน ทีนี้ก็โรยชีสลงไป ตัดขอบที่เหลือทิ้งนะคะ เสร็จแล้วก็ทาไข่นะคะ ทีนี้เราก็จะไปอบ อุณหภูมิ 190 องศา 20 นาทีนะคะ เมนูที่2แม่สายก็จะมาทำปลาแซลมอนฟรายนะคะ ก็คือแซลมอนชุบแป้งทอดนะคะ เราจะไม่ทอดนานนะคะ จะเอาแบบว่าข้างในยังชุ่มฉ่ำอยู่ ที่เหลือนะคะ ตรงท้องเดี๋ยวเราก็จะไปสไลด์แล้วก็แช่ซีอิ๊วกินกันกับป๊าป๊า แต่ว่าไม่ได้กินปาร์ตี้หรอกเพราะว่ามันเยอะนะคะ Costco นะ อะไรของเขาก็ใหญ่ใหญ่แบบไซส์ตระกูลอ่ะ มันจริงๆก็ชอบไปเดินนะ แต่ว่าเวลาเห็นอะไรก็จะซื้อก็มันเราตอนนี้แม่สายก็อยู่กัน2คนกับป๊าป๊านะคะ มันไม่ได้กินอะไรกันขนาดนั้น เพราะฉะนั้นซื้ออะไรมานะ มันก็เก็บใส่ตู้เย็นนะ ตู้ฟรีซมันก็ไม่ค่อยมีที่ใส่ เราส่วนนี้ทำนะป๊าป๊า ส่วนท้องเดี๋ยวเราจะเอาแช่ซีอิ๊ว ทีนี้ก็ใส่เกลือนะคะ เกลือนิดหน่อย ลูบๆๆๆพอให้มีรสชาติ อันนี้เป็นแซลมอนสำหรับซาซิมินะป๊าป๊าบอกเสียดาย อุตส่าห์ซื้อเป็นซาซิมิแต่เอามาทอด เราก็หาแบบสดชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ เอาแซลมอนมาชุบแป้งก่อน เอาที่เอาใส่ถุงเพราะว่า มันจะได้คลุกทั่วๆนะ ก็เสร็จแล้วก็เอาคลุกไข่ เราชุบแป้งไป2ครั้งนะคะ เพราะว่ามันจะได้ติดดีๆนิดนึง มันบางมากไปเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยเกาะกับปลานะคะ ทีนี้ก็ลงคลุกกับแป้งขนมปังนะคะ เขย่าเขย่าเขย่า กดกดกดนิดนึง ให้ขนมปังมันติดกับปลา โอเค ป๊าป๊าเตรียมพร้อมนะ
はい。はい。大、大。
<laughs> เรียบร้อยละ
おー。
เราไม่ต้องทอดนานมากให้แป้งเหลืองก็โอเค
うん。
มันจะได้มีความแบบชุ่มฉ่ำ
うん。ข้างในเรียนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ โอเค ข้างในเป็นยังไงนะ นี่ล่ะ เห็นไหม
ไอ้ทีนี้ก็ทำทาร์ตาร์ซอสนะครับ นั่นแหละกี้ อืม
ใส่พริกไทยเม็ดเพิ่มไป เสร็จแล้วก็เกลือเล็กน้อย
มายองเนส
บีบไปเลย
โอเค
น้อยไป เสร็จแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่สีม่วงนะคะ อันนี้มันจะไม่เผ็ดนะคะ มันเป็นหอมใหญ่สลัด แล้วก็ใส่มะนาวไปนิดนึงนะคะ ชิมด้วย อร่อยแล้ว
อืมまあいいか。うん。
โรยพาสลีย์แห้งไปนิดนึง
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีนี้ก็จะเอาไก่มาอบนะคะ อันนี้เป็นไก่เทริยากิที่เขาอบมาแล้วนะคะ เราก็จะมาอุ่นเฉยๆ อบแค่10นาทีก็พอ ไก่เสร็จเรียบร้อย ไก่น่ากินมาก โอ้ยชิโซ
โอ้
เดี๋ยวเรามาตัดทีหลัง อาชะ ร้อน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 
อืม
อันนี้หั่นแต่เนื้อ นี่ดูไก่นี่น่ากินมากเลย จะ
うん
ตัดอย่างนี้ดีไหมป๊าป๊า
うんうん
เนาะเนื้อไม่ต้องเลาะเนาะ
うんうん。
จะ
手羽先。
เทบาซากิ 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 อันนี้เดี๋ยวเราจะเลาะเอาแต่เนื้อ เพราะว่าเนื้อมันเยอะเนาะ
うん。
ไอ้พวกนี้เราไม่ต้องเลาะ ใครจะกินขา จัง
สวัสดีครับ
เทหมด
สวัสดีครับ
あ、オッケー。
เดี๋ยวแม่ทรายจะทำพิซซ่านะคะ ให้ยูจังเป็นคนช่วยใส่หน้าพิซซ่า อันนี้เป็นแป้งพิซซ่าสำเร็จรูปที่เขามีขายอยู่แล้วนะคะ
うん。
อันนี้เป็นพิซซ่าซอสนะคะ แล้วก็เป็นเทริยากิซอส
うん。
おい、おい、外に出さないよ。オッケー。
うん、止まってない。
โอเคこっちもね。はい、綺麗にやってね。はい。おー、お利口だ。
そうだ、まずこれ照り焼きとかに。
はい。はい。
俺ソースの上にソースってのしちゃっていいの？
いいよ。
いいよ。
うん。ชอบเทริยากินะคะ全部入れてでもいいよ。うん。
やばい。
じゃあ、
じゃあこれはこっちに。
ゆうちゃん。
いっぱい入れろ、いっぱい。
そうそう。うん。ほら、パパ、สี่อันだから。全部4個だな、ゆうちゃん。
ん?4 等分して、
うん。そう、じゃあパサイ一緒にな。
あ、ちょっと違う違う違う。
うん、バラバラ。
ここに丸作る。
<laughs>
บอกจะทำเป็นรูปกลมๆ
デザインをこだわる。デザインをこだわります。
เขาจะดีไซน์เอง
よし、これくらいで OK、丸できた。
ソースちょっとかけていいよ、ゆうちゃん。はい。ソースいっぱいあるから。
やばい。あとは、
はい。
これかな。あ、やばい。
んソース、うん、ソース、ほら。
ソースじゃあ、
ここら辺ない。うん、そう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 。
OK。これで。
はい。
お、
はい。うん。
手まくってやるよ。
はい。
じゃあ、あとは、
はい。で、ベーコン、手でもいいよ、
よいしょ、オッケー。
うん、ベーコン手で。
ゆうちゃん。手洗ったから手でもいいよ。うん。
そう。
ここに開いてんじ
うん、ここ置いてるから。そしたら、すぐあれだな。
อร่อยอ่ะอยู่แล้วแต่ว่า
ゃん。まあ、いっぱいあるからさ。
あ、違う違う違う。
いっぱい。
そうそう、違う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 。
อันนี้ก็เป็น
いいよ、それ。
หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็เป็นเห็ดแชมปิญองนะคะ ผัดกับน้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะ
逆に。
อืมそうそうそう手切ってそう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 
よし、これでいいや。
はいปล่อยก็
結構、結構いいぞ。
พอแล้วป๊าป๊า
できた。
はい。
ทีนี้เราก็จะมาอบพิซซ่ากันต่อนะคะ
お、はい、ピザ入れました。
はい
スタート。
พิซซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ น่ากิน สุดท้ายก็คือพิซซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันแล้วนะคะ ตอนนี้หิวมากเลยอะเหนื่อยด้วย มีคนมาแอบแทะกระดูก
それ骨だよ。
ยูจังอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก <laughs> รู้ด้วยนะว่าตรงไหนอร่อยอ่ะน่ายูจังโกโกอิจิบังโออิชิโยเน่
うん。うんし。
ปลา
お茶って言ってもどっちなんだよ。緑茶かウーロン茶。
あ、
พายเนื้อน่าอร่อยสุดๆอ่ะ
緑茶かな、緑茶。
おお。
うわ、たっぷり。
うわー、すごーい。
อืม
いただきます。
はい、いただきます อ๋อมีแต่คนหิว
はい、いただきまーす。どうす、美味しい？
โอ้ป๊าป๊ามันมีที่ไหนใช่
うん。おいしい。
โออิชิ
おいしい。
โออิชิยูจัง
美味しいですか？
おいしい。
อืม
うん。
はい、おいしい。
はい、美味しいね。
うん、おいしい。うん。うん。ไข่หมูอะ
สวัสดีค่ะ
違うんだけど。
うん。
美味しい。
うん。
お、うまそううまそう。
うん、ミートパイ美味しい、本当に。
うん、うん、うん、
美味しいね。
うん。うん。
はい。うん。
お、オッケー。
うん、これ美味しい、本当に。
うん。
うん。
น้องสะใภ้ชมใหญ่เลยพายอร่อย
じゃあ、私が
อืม
サーモンをいただきます。これ美味しいね。
อืม
サーモン。
うん。あ、サーモンも食べたい。
うん。
ね、この。
วันนี้แม่ย่าไม่อยู่นะ น้องชายมาจากคิวชูไม่ได้เจอกันนานใช่ไหมป๊าป๊า
うんうん。
ตั้งหลายปีแม่ย่าก็เลยเห่อน้อง
逃げたかってただ
辛辛辛。
で引き出すんだ。
これ食えんのか。
こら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 。
<laughs>
触らない、食べないんだから。
อันนี้ยูจังเป็นคนสั่งมาแต่
メリークリスマス。
เอ๊
あ、こっちもサンタさんいる。
โอ้
お、すごいじゃん。
อยากจะเอามือจิ้ม
よし、この角度が一番いい。オッケー
ああ、本当。
うん、
オッケー。
ちゃんと
ね、見て、これ一番いいよ。ね、見て、角度最強、角度最高、角度最高、これ。ね、見て、角度最高だよ。まあいいや、これで。
私で、
ああ、おお、美味しそ
เอ
う。
はい
イェイ。
ま
メリークリスマス。
あ、この
ป๊าป๊าจะให้ของขวัญหลาน
じゃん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 
ยูจังยูจังほら
ゆうちゃん
ยูจัง
のプレゼント。
じゃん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 
あ
はい、メリークリスマス。
ありがとうございます。
嬉しいね。
あげてください。どこでもいい。なんでしょう。なんでしょう。なんでしょう。水野です。
急のリュックじゃん。
そうだよ。
かっこいい。
お前これ限定品だぞお前。
そうなの。これはありがとう。
ゆうちゃんほら、ありがとうございます。
ありがとうございます。
はい。
野球頑張ってください。
はい。
กระเป๋าเล่นเบสบอล
それ野球に持ってくやつ。
野球のバッグ。
後ろ見てパサイ。お
結構いっぱい入るね。
うん。いいね。
いいよね。
パサイも何も持ってないよ、ゆうちゃん。
ありがとうって言わない。
ありがとう。
はい。じゃあケーキ一緒に食べような。
いただきます。
はい。
いただきます。ゆうちゃんだけが
ゆうちゃん。
はい。
メリークリスマス。
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปของผมเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
Merry Christmas
メリークリスマス。